มะปรางจ้า มะปราง ไม่ใช่มะยงชิดเด้อนี่ มะปราง ซื้อมาจากตลาดนี่ โลละ 35 บาท แกเอ้ย ไม่ต้องปลูกก็ได้กิน โลละ 35 บาทนี่ สองถุงนี่ 70 บาท 3 โล 100 ไม่ได้ ก็เลยซื้อมานี่ ซื้อมาหลายถุงเนี่ยแบ่งกัน ฉันซื้อต้นมันมาปลูก ต้นหนึ่งตั้ง 100 กว่าบาท ฉันปลูก มันจะได้กินง่ายไหม ฉันปลูก นี่ฉันซื้อต้นมันมาแหละ มาปลูกไว้นั่น จะได้กินง่ายบ่ ติดบ่มาก่อน ปลูกมาตั้งแต่ได้เดือนหนึ่งแล้ววะ ยังไม่เห็นยอดออกเลยนี่ แต่นี่ฉันได้มากินแล้วนี่ มะปรางจ้ะ ไม่ใช่มะยงชิดเด้อ มะปราง